ครับสวัสดีครับ เรามาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ Google Sites ไฟล์ pdf ไม่โชว์นะครับ จากที่เราให้ ทาง งานต่างๆแผนกวิชาต่างๆ ภาควิชาต่างๆ หรือไฟล์ต่างๆนะครับช่วยช่วยกันทำเว็บไซต์เพื่อใช้เป็นช่องทาง ติดต่อสื่อสารออนไลน์ e-service นะครับให้บริการกับนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครอง หรือบุคลากรต่างๆ และทางงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเมื่อทำเสร็จแล้วเราจะนำลิงก์ Google Sites ของท่านนะครับ ไปเชื่อมโยงกับเว็บไซต์วิทยาลัยแล้วก็เชื่อมโยงกับ Facebook วิทยาลัยต่อไปนะครับ เพื่อให้บริการกับนักเรียนนักศึกษาต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างปัญหาของ งานบริหารงานทั่วไปนะครับ สมมติหนังสือปุ๊บ หนังสือที่ อัปโหลดไว้นะครับในไดรฟ์เนี่ย ขึ้นอย่างนี้นะครับ คุณต้องมีสิทธิ์การเข้าถึง นะครับ เป็นเพราะว่ายังไม่ได้เปิดสาธารณะไฟล์ไว้ไว้ใน Google Drive นะครับ โอเค ดูของงานบุคลากรนิดนึง ครับ งานบุคลากรเนี่ยคำสั่งอยู่เวนปั๊บ นะครับ ขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไข ให้ เจลลี่แล้วก็อ้ออีนะครับ ไปทำไปเข้า Google Drive ตัวเอง ล็อกอินเข้าอีเมลของตัวเองก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ เก้า จุดมหัศจรรย์ตรงนี้ Google App แล้วไปที่ Drive ครับ ไปที่ Drive อันนี้ผมแนะนำให้ทำโฟลเดอร์ new folder เก็บไฟล์ pdf ของแต่ละงานไว้เลย แล้วก็ เราสามารถแชร์ทั้งโฟลเดอร์ได้ ในกรณีนี้นะครับ เราสมมุติว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่เรามันไม่ขึ้นนะครับ เราต้องคลิกขวาที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็แชร์ครับ ตอนนี้เราเลือกเป็นเพิ่มเติมเป็นสาธารณะบนเว็บ ตรงนี้นะครับ สาธารณะบนเว็บ แล้วก็บันทึก เสร็จสิ้น นะครับ ไฟล์ที่แต่อย่าลืมไปที่ Google Drive ตรงเผยแพร่อีกทีหนึ่งเผยแพร่อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไฟล์ pdf ที่มันไม่โชว์มันก็จะโชว์ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างไฟล์ที่ เขากำหนดสิทธิ์เผยแพร่สาธารณะแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ ลาลาป่วยลากิจ โอเคนะครับ อย่างนี้ขึ้นเพราะว่าเราเปิดสาธารณะบนเว็บไว้ นะ ผู้ใช้บริการก็สามารถจะเห็นได้นะครับ หรือสามารถจะคลิก ดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับ ดาวน์โหลดเอกสารหรือจะปริ้นได้นะครับ อันนี้ก็วิธีการแก้ไขไฟล์ pdf ใน Google Sites ไม่ขึ้นนะครับ ไม่โชว์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตจบไปเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ